ตอนนี้หลวงปู่ท่านมีดำรินะครับให้สร้างองค์ยืน รูปหล่อองค์หลวงปู่ สูง 13 เมตรเตียนะครับ กรมหลวงชุมพรนะครับที่ผมก็เคารพศรัทธาอยู่นะครับนะ ถวายให้กับองค์หลวงปู่เอาไว้แจก ญาติโยมนะครับนะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
เสือเหลืองนะขยับออกเดี๋ยวเสือเขียวสิเข่าบานนี้กูได้สิกู้เงินมาได้บัตรทกสเต็มมากลากพี่น้องครับ เต็มมึงตึง <laughs> อ้าวโชคดีวันนี้เสื้อแดงไม่มา โอ้ยไม่อยากเล่าดอกการเมืองปั่นป่วนอยู่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ 16 สิงหาคม 2567 ครับ ผมกำลังเดินทางมาที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ที่บ้านแกเปะตำบลเชียงเครืออำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ตอนนี้ก็จะถึงธรรมอุทยานแล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เห็นหลังคาแดงๆครับ อยู่ฝั่งขวามือเรา นี่ก็คือธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับ วันนี้ ไม่รู้ว่าหลวงปู่อยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีงานอะไรไหมผมเองก็ยังไม่ทราบข้อมูลนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ารถรู้สึกว่าจะ จอดน้อยครับ จอดน้อยกว่า ทุกวันนะครับ ดูรถจอดฝั่งนี้ ไม่มีรถเลย แต่ว่าฝั่งทางโน้นก็มีรถบ้างนะครับ ทางนี้ก็มีรถแต่ว่าก็ไม่เยอะครับ เดี๋ยวผมจะหาที่จอดเลยไปนู่นนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น รูปเหมือนหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ เป็น รูปนั่งครับ รูปเหมือนใหญ่ แต่ก็ จะมีการสร้างรูปเหมือน ใหญ่ยืนนะครับ อยู่ฝั่งทางกุฏิครับ เดี๋ยวเราจะจอดทางนี้ผมจะเลยไป โอ้เดี๋ยวผมวนดีกว่าเพราะว่าผมจะต้องเข้าตัวเมืองกาฬสินธุ์ครับ เดี๋ยวผมไปวนรถไปจอดฝั่งทางโน้นนะครับ ไปยูเทิร์นก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับจะไปข้างหน้านี่ประมาณ1 กิโลเมตรก็จะถึงยูเทิร์นครับทางที่ผมวิ่งไปก็คือจะไปจังหวัด มุกดาหารครับ นี่เราจะเลยธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลามา ประมาณ1 กิโลก็จะถึงยูเทิร์นครับ ส่วนใครที่จอดรถนะครับ เมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมานะรถเยอะมากท่านผู้ชมจอดมาถึงนี่เลยคราวนี้พอมาถึงตรงนี้นะมันก็ไกลเนาะผมเห็นอาชีพหนึ่งของแม่ค้าที่เพิ่มขึ้นมานะครับคือมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับท่านผู้ชม เขาจะมีบริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยนะครับ คนเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่าผมได้ยินบอกว่าถ้ามาไกลๆอย่างนี้ก็เห็นบอกว่า40 บาทหรืออะไรนี่แหละครับมาสุดบางคนเนี่ยก็คือจอดรถไกลคราวนี้ เวลาจะเดินกลับมาที่รถอย่างเงี้ยครับก็มันร้อนเนาะครับก็มีแม่ค้าคอยบริการขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มาส่งครับ ก็ ดีอีก แบบหนึ่งนะครับเพราะว่าการที่บางคนอ่ะคนบางทีเนี่ยคนที่อายุเยอะแล้วก็ไม่สะดวกในการที่จะเดินตากแดดมาเนี่ย บางทีก็จะมีรถมารอเลยนะครับ มีซาเล้งก็มีที่ผมเห็นนะ มีเป็นซาเล้งก็มี มอเตอร์ไซค์ก็มีจะมาจอดอยู่ตรงเนี้ยนะครับตรง มาทางสะพานข้างหน้าเนี่ยครับตอนนี้ผมยูเทิร์นแล้วนะครับท่านผู้ชมผมยูเทิร์นกลับมาฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทางจังหวัดกาฬสินธุ์แล้ว นะ ผมจะจอดฝั่งนี้ดีกว่า คือมีบางคนขับซาเล้งมาหรือว่ามอเตอร์ไซค์มาจะมาจอดรออยู่ตรงบริเวณนั้นแหละแถวสะพานเนี่ยครับ เพื่อว่าถ้าเกิดมี รถมาจอดไกลๆอย่างเงี้ยเขาก็ สามารถบริการตรงนี้ได้นะครับก็คือรถ รับส่งไปที่ธรรมอุทยานครับ ก็อำนวยความสะดวกบางคนนี่จอดตรงเนี้ยนะครับเดินไปมันก็ไกลครับ แต่ถ้าวันไหนที่รถไม่เยอะอย่างวันนี้นี่ก็เราไปจอดใกล้ๆได้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะไปจอดใกล้ๆเลย สงสัยวันนี้ไม่มีอะไร นะครับไม่มีงานพิธีอะไรนะครับ คนก็ บางตากว่าทุกวัน นะรถเขาก็จะมาจอดรอตรงตั้งแต่จุดนี้นี่ก็จะเป็นจุดฝากรถอีกที่หนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เมื่อก่อนก็เป็นที่ว่างอยู่เดี๋ยวนี้รถเริ่มเยอะแล้วก็เลยมีที่ฝากรถไกลออกมาอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะหาที่จอดรถก่อน ต่อจาก แม่ค้านี่แหละ ส่วนมากจะเป็นรถแม่ค้านะครับ อยู่แถวเนี้ย พ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของขายลูกโป่ง เขาก็มาจอดอยู่แถวนี้ เดี๋ยวผมดูก่อน จอดรถก่อนนะครับ ผมก็จอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมมาถึง 9 โมง เศษๆนะครับ 9 โมง 10 นาทีโดยประมาณนะครับ รถก็จะบางๆตานะท่านผู้ชม วันนี้ นะครับ รูปเหมือนหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นที่รับฝากรถ 40 บาท เราเข้าประตูหน้านะครับ รถบางตานะครับวันนี้
อายุ ของพวกเรามาต่ออายุพระพุทธศาสนาให้มีความยืดยาวออกไป นะครับ ตอนนี้หลวงปู่ท่านมีดำรินะครับให้สร้างองค์ยืน รูปหล่อองค์หลวงปู่ สูง 13 เมตร นะครับที่ข้างหอระฆังนะครับซึ่งเป็นระฆังที่ ได้ นำถวายนะครับมาจากวัดระฆังโคสิตารามจากเจ้าพระคุณนะครับเจ้าคุณจวบเจ้าวาดวัดระฆังองค์ปัจจุบันนะครับแต่เพิ่งเดินทางกลับได้2 วันนี้เอง นะครับนะ ท่านก็ได้นำระฆังมาถวายองค์หลวงปู่ศิลาที่นี่นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลของพี่น้องที่มากราบ ขอพรนะครับและยังเมตตาได้ เจ้าพระคุณสมเด็จนะครับธงชัยนะครับได้มา วางศิลาฤกษ์นะครับในการ วางศิลาฤกษ์องค์รูปหล่อ สูง 13 เมตรนะครับเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ดังนั้นวันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกคน นะครับแล้วก็หลวงปู่ท่านยังมีดำรินะครับในการให้สร้าง นะครับให้สร้าง องค์ เจดีย์นะครับเนาะองค์เจดีย์นะครับซึ่งจะ ได้ถูกจัดสร้างขึ้นในอนาคตนะครับต่อไปนะครับวันนี้ก็ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ ทางเจ้าหน้าที่ กองทัพเรือนะครับนะก็ กองบังคับการนะครับ กรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับทหารเรือที่ 27 นะครับสิงหาคม 2567 นะครับเนาะ จะได้วางศิลาฤกษ์นะครับของ กรมหลวงชุมพรนะครับหรือว่าเสด็จเตี่ยครับเนาะที่ ตัวกระผมก็ศรัทธาในองค์เสด็จเตี่ยอยู่เช่นกันนะวันนี้ก็สาธุด้วยนะครับเนาะนะครับวันนี้นะครับ กองบังคับการนะครับกรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับทหารเรือนะครับน้องก็อนุโมทนาบุญด้วยเด้อนะครับที่ ได้นำเหรียญมาร่วมอธิษฐานจิตนะครับนะจากองค์หลวงปู่ศิลา ครับ แล้วก็ได้ ถวายนะครับเหรียญของเสด็จเตี่ยด้วยนะครับวันนี้นะครับเพื่อให้ หลวงปู่เอาไว้แจกญาติโยมนะครับแล้วก็แขกผู้ใหญ่ที่ มากราบไหว้ขอพรนะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยกับ กองบังคับการนะครับกรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับทหารเรือทุกท่านทุกคนนะครับที่ ได้เดินทางมาร่วมงานวันนี้ นะครับเตียนะครับ กรมหลวงชุมพรนะครับที่ผมก็เคารพศรัทธาอยู่นะครับนะ ถวายให้กับองค์หลวงปู่เอาไว้แจก ญาติโยมนะครับนะ ผู้หลักผู้ใหญ่มาเนี่ยไม่มีเหรียญจะให้เลยตอนนี้นะพอดีเลย กองทัพเรือเราได้ถวายหลวงปู่เอาไว้นะครับให้กับญาติโยมผู้ใหญ่ที่มากราบสักการะ นะก็สาธุอนุโมทนาบุญด้วยเด้อ นะครับบุญใดที่เราได้สร้างก็ขอให้สำเร็จเร็วพลัน นะบุญใดที่เราได้ทำก็ขอให้สำเร็จเร็วไว นะครับ ทำการสิ่งใดก็ขอให้ได้สมใจนึกสมปรารถนา นะครับเงินไหลนองทองไหลมานะครับ หันหน้าแล้วถ่ายรูปสวยๆเด้อ หันหน้าแล้วถ่ายรูปสวยๆนะครับเนาะ ท่านที่ไม่ได้มาร่วมขบวนด้วยก็ขยับถอยหลังนิดนึงเด้อจะได้ภาพสวยๆนะครับเนาะ
อะระหังสัมมาสัมพุ โธ ภะคะวา อะระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะ
หลวงพ่อสิเฮ็ดองค์ใหญ่อยู่บ่ เอาสูง13 เมตรซ้ำหลวงปู่ยืนแล้วเนาะ <laughs> ยันถวายปัจจัยก็ใส่ผ้านเด้อแม่เด้อใส่ผ้านโหลดอธิษฐานแล้วก็กราบหลวงปู่ นะครับกราบขอพรหลวงปู่แล้วก็ อายุร่วมกันแล้วประมาณ 20,000 หน่อยๆ 20,000 ปีพะนะ เบิดโรงเรียน <laughs> ถ้าเป็นนักเรียนมาหลวงปู่ก็จะแจกนะแจกนักเรียนอย่างเดียวส่วนผู้ใหญ่อยู่นิ่งๆเด้อนะเฉพาะนักเรียน อายุเท่าไหร่แล้วนี่ แม่อายุเท่าไหร่แล้ว72เอ้ย คือว่า12 13หนึ่งว่างั้น โอ้แต่ไปมันเนาะ12เนาะ ครับผมขอให้ได้120ด้วยแม่เด้อ คุณละ120 ปีจะเจ็บจะไข้จะไอจะจาม นะครับ แจกนักเรียนเด้อพี่น้อง พระอาจารย์ท่านแจกเฉพาะนักเรียนนะส่วนคุณครูให้นั่งนิ่งๆนะครับ นะคุณครูไม่ต้องเด้อ นั่งนิ่งๆนะ ฮะ อ๋อแจกด้วยครับพระอาจารย์นี้เอามาแจกเอามาแจก เป็นนักเรียนที่หน้าตาอ่อนที่สุดในโลก นะ แจกเพิ่นแจกให้แล้วไว้ว่าสั่นเพิ่นฟ้าวรถที่ออก <laughs> ที่ไปพระธาตุพนมต่อ นะครับ ให้ไปเจอกันที่รถเด้อลงรถหมองไหนไปเจอกันที่หมองหันเพิ่นว่า นะครับท่านดร.โอหรือผู้ใดก็ ท่านนายกนกนะครับเนาะเพิ่นพามานะครับ สมัยหนากาเพิ่นคือเก่าเด้อ เพิ่นพามาบ่แม่นไปกาผู้อื่นได้ เห็นใจเพิ่นเด้เพิ่นพามาจะสิฮอดพี่เนาะ ขอนแก่น บุญหลายเนี่ยเพิ่นโทรหาผมอยู่ใน8 เดือนเราขอกราบหลวงปู่จักบาทก็เอาดอกปะนะ ท่านนายกเพิ่นเก่งอยู่กล่าวเพิ่นโลดโทรหาผมซุมือโพด สาธุเอาแม่กราบหลวงปู่ล่าหลวงปู่บัดนี้เดี๋ยวพี่น้องเสือเขียวเขาจะได้เข้า เสือเหลือง ขยับออกเดี๋ยวเสือเขียวสิเข้าบัดนี้ผู้ได้สิกู้เงินมาเด้อบัตรธกสเต็มอากลากอยู่พี่น้องครับ เต็มมึงตึง <laughs> อ้าวโชคดีวันนี้เสื้อแดงไม่มา โอ้ยบ่อยากเว้าดอกการเมืองปั่นป่วนอยู่ อ่ะนี่ครับด้วยความรักความศรัทธานะเนาะเราจึงเดินทางมาเพื่อ กราบสักการะองค์ครูบาอาจารย์วันนี้เรามีหลวงปู่ศิลาเป็นองค์ครูบาอาจารย์ เนาะนะครับถือว่าท่านเป็นครูของพวกเรานะครับเป็นครูบาอาจารย์ที่เรารักเคารพศรัทธากลับบ้านไปถึงรางวัลที่หนึ่งกลับมาใหม่เด้อแม่เด้อ สาธุ กลับบ้านไปให้เบิดหนี้เบิดสินเด้อแม่เด้อ ให้ผู้เว้าไม่อยู่นี่เบิดน้ำแน่ <laughs> สิเบิดอยู่ดอกว่าเห็นธกสมายืนใกล้เราเมื่อนี้ เดี๋ยวสิเป็นนี่เติม <laughs> อ่ะเรียนเชิญนะครับคณะ จาก ธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับทั่วประเทศไทยวันนี้มีโอกาสมากราบสักการะองค์หลวงปู่นะครับธนาคารธกส.นะครับขวัญใจของพี่น้องชาวเกษตรทุกคน นะครับ ถ้าผมไปหาก็จำหน้าผมไม่ได้ในเด้อหัวหน้าเด้อ <laughs>